จะไปไหนแล้ว จะไปไหนแล้วน้อง ดักครับ ดัก ดักแล้วก็ทุบครับ ดักแล้วก็ทุบครับ เบบา <laughs> สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ByLightCH Channel กันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ใน map ของ Teddy กันนะครับผม ซึ่งการเล่นก็จะแบ่งเป็น สอง ฝ่ายนะครับ ฝ่าย Teddy กับฝ่าย Survival นั่นเองนะ ซึ่งถ้าเราเป็นฝ่าย Teddy หมียักษ์เนี่ย เราก็จะต้องไล่จัดการเจ้าเด็กๆ Survival ทุกคนให้หมดภายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ ถึงจะชนะ ส่วนถ้าเราเป็นฝ่าย Survivor เนี่ย เราก็จะเป็นเด็กน้อยที่ต้องวิ่งหากุญแจมาเปิดประตู เปิดกล่อง ไขปริศนาต่างๆ เพื่อที่เราจะออกไปจากสถานที่นั้นๆให้ได้นั่นเองนะครับ ถึงจะชนะ โอเคครับ งั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ไป เราไปดูกันในเกมเลย
Okay.
มา ใครจะได้เป็นกันนะ เอา chapter หนึ่งนี่แหละง่ายดี Daycare แบบนี้ง่าย เยี่ยม เอาเป็น player แล้วกัน อันนี้เลือกได้นะครับว่าจะให้เป็นผู้เล่นหรือว่าให้เป็นโหมด เป็น bot เล่น หรือว่าจะเป็น Nightmare Nightmare Mode ก็เหมือนโหมด Infection นะครับ โดนตีแล้วก็จะกลายเป็นหมี โอเค นี่มันเนื้อเรื่อง I have to go now have fun ฮะ คุณแม่จะปล่อยเราอยู่ที่นี่เหรอ Please don't leave me ได้โปรดอย่าปล่อยฉันไว้ที่นี่นะคุณแม่ I will be back soon เดี๋ยวฉันจะกลับมา Go and play with teddy bear คุณแม่บอกให้เราเล่นกับเจ้าหมีไปพลางๆก่อนนะครับ จะดีเหรอคุณแม่ โอ้โห ตาแดงซะด้วย มามี่ <laughs> แม่จ๋าช่วยด้วย ใครจะไปเล่นด้วย จะบ้าหรือ น่ากลัวสักขนาดนี้ หากุญแจครับ เจอแล้วของข้า เอ้ย <laughs> น้องเราแย่งมาแล้วนะ อ่า ตรงนี้มีกุญแจสีน้ำเงิน โอเค หยิบไปเลย อุ้ย teddy อยู่นี่ teddy อยู่นี่ ใจเย็นนะเจ้า teddy เจ้า teddy bear อ่ากล่องสีน้ำเงินอยู่ไหนเอ่ย กล่องสีน้ำเงิน โอเค เราไปหากล่องสีน้ำเงินนะ อ๋อไขประตูสีน้ำเงิน โอเค เจอแวว ไขไปเลยครับ ไปแล้วครับ เอาพลั่วมาหาตรงนี้จะมีที่ตักดินนะครับ ห้องนี้ เปิดไปเลย ขุดดินไปเลยครับ กด E ชุบ อ๋อไม่ต้องกด <laughs> เดินชนก็ได้ อ่า กุญแจสีเงินไหไขอะไรเอ่ย หาก่อน เดินไประวัง teddy ด้วย นู่นนู่น teddy อยู่นู่นนะ teddy teddy เดินไปคนละทางกับเรา ทางสะดวกครับ เดินไปเลย เดินไปเลย โอเค เราเปิดห้องนี้นะ อ๋อ ได้กุญแจสีเขียวมาครับ กุญแจสีเขียวก็ต้องไขกับสีเขียว นั่นไง สีเขียว หีบสีเขียว กุญแจสีเขียวก็ไขกับแม่กุญแจสีเขียว โอเค กุญแจสีดำนะ ไขอะไรเนี่ย <laughs> น่าจะไขประตูทางออกใหญ่นะ เอาเจ้าหมีอยู่นี่นี่เอง หุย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 ใกล้มาก ใกล้มาก ใจเย็นเจ้า teddy เจ้า teddy bear อ่า มาไขประตูทางออกใหญ่ใช่แล้ว เรียบร้อย เหลือคีย์การ์ดนะครับ เอามาแปะตรงเนี้ย โอเค คุณได้กุญแจสีม่วง ลุยเลยน้อง อันนี้เป็นน้องที่เล่นด้วยกันกับพี่ไบร์ทนะ ชวนกันมาเล่น ใครอยากเล่นก็ message มาได้นะครับ <laughs> หรือไม่ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ YouTube ได้เลยนะครับผม มาเล่นด้วยกันสนุกสนุก โอเค ตามมาเลย ตามมาเลย ตามพี่มาเลย มาเลย ห้องนี้แหละน้อง อันแหละน้อง เอาคีย์การ์ดไป แล้วเราก็จะได้ออกไปจากที่นี่ ไปน้อง let's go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  เยี่ยม ไปแล้ว บ๊ายบาย You escape. Now I just need to find my way home. ตอนนี้ฉันแค่ต้องการหาทางกลับบ้าน โอเค จบ chapter ที่ หนึ่ง ไปแล้วนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้พี่ไบร์ทจะได้เล่นเป็นหมี teddy นะครับ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ โอเค ไปดูกันเลย อ่า ด่านเดิม ด่านนี้ เอ้า พี่ไบร์ทเป็น teddy นะครับ Give everybody a hug ส่งกอดให้ทุกคนจัดไป <laughs> ระวังตัวกันให้ดี เจ้าเด็กๆ หมี teddy มาแล้วหมี teddy มาแล้วอ่า เจ้าเด็กๆอยู่ตรงนั้นเอง สวัสดีเจ้าเด็กๆ เจ้ามีกุญแจใช่ไหม มาแล้ว พี่มาแล้ว จะไปไหน จะไปไหน เบ๊บาเบ๊บา <laughs> คาท่อเลย ฮัลโหล มาแล้วพี่มาแล้ว พี่ไบร์ทมาแล้วครับ อ่า ถือไขควงซะด้วย เบ๊บา <laughs> คอหัก teddy พี่ไบร์ทมาแล้ว อยู่ไหนกันเอ่ย เอ๊ะจะเอ อันนี้น้องเราเอง ฮัลโหล ฮัลโหล แค่มีอะมานี่ มานี่ มานี่ มานี่เร็ว เฮ้ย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 ไม่ทันนะ ไม่ทันนะอีไม่ทัน เขามุดท่อได้นะครับอันนี้ เป็นทางจุกหลบหนีที่ดีทางหนึ่งเลยนะ พวกท่อเนี่ย อ่า ไปไหนแล้วล่ะ เอานั่นไง ไปดักครับ ไปดัก นั่นไง น่าจะไปนะน่าจะออกมาทางนี้ นั่นไงเราสวัสดีน้องรัก <laughs> เราเล่นไปตามเกมนะครับ อ่า เหลือใครอีกอ่ะ เหลือใครอีกบ้าง อืม เฮ้ย เจ้าชุดเหลืองยิงเรานะโหสตันนานกันนะครับ สิบห้าวิ โดนแน่เจ้าตัวเหลืองเนี่ย เหลือคนเดียวแล้ว จะไปไหนแล้ว จะไปไหนแล้วน้อง ดักครับ ดัก ดักแล้วก็ทุบครับ ดักแล้วก็ทุบครับ เบบา เบบา โอเค จบเกม <laughs> หมดทีม พี่บอยเป็นหมี teddy จอมโหดนะครับ shop มีอะไรบ้างเอ่ย โอ้ เรามีตังอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด จิ๊กซอว์เราสามารถเล่นแล้วก็เอาจิ๊กซอว์มาซื้อของมันนี้ได้นะ เดี๋ยวดูก่อนเอาอะไรดี โอ้โห มีตั้งแต่ราคาถูกถึงราคาแพงเลยนะ พันกว่าจิ๊กซอว์โหเล่นกีตาร์เนี่ย <laughs> โอเค เราเป็นไดโนเสาร์ดีกว่า ซื้อ buy โอเค แล้วก็อันไหนดี นี้เคสีเขียวเข้ากันดี จัดไป สี่สิบ จิ๊กซอว์จัดไป โอเค เรามาเล่นกันต่อดีกว่านะ ตอนนี้จะเป็น chapter ที่ สี่ นะครับผม เป็นตอนสุดท้ายของ map นี้เลยนะ
Okay.
หมด player จัดไป เอาตอนนี้พี่ไบรท์ได้เป็น teddy นะครับ You are Teddy Give everybody hug มอบกอดให้ทุกๆคน จัดไป อ้อมกอดแห่งความตาย ฮ่าฮ่าฮ่าอ้าว เจอเป้าหมายแล้วครับ เข้าไปในห้องนั้นใช่ไหม โอเค ตามครับตาม อันนี้เรามาดักนะครับ มันมีทางเชื่อมกันอยู่จ้าเอ๋สวัสดีเพื่อน เบ๊เบ๊เบ๊ <laughs> ดับอนาถคาท่อไปเลยนะครับ อยู่ไหนกันเอ่ย อยู่ไหนกันนั่นเอ้ย มีคนมาใหม่นะจ้าเอ๋จ้าเอ๋ เพิ่งมาใช่ไหม ทางตันหรือเปล่าน้อง ทางตันหรือเปล่า นี่เรา คอหักไปเลย ฮัลโหล อะ วางแถบ วางแถบ เดี๋ยวลืมวาง โอเค เจอสองคน ดักทุบ ดักทุบ ทุบชิวๆ ตายไหม ตาย สวัสดี สวัสดี โอเค วางแถบตรงนี้ครับ <laughs> ศพเกลื่อนเลย ศพเต็มไปหมด teddy พี่ไบร์ทออกมาแล้ว เหลืออีกคนนึงเหรอ นู่นนู่นวิ่งอยู่ไกลๆนู่น เอ้า คนนี้ด้วย เดี๋ยวเขาจะไปโผล่ห้องนู้นนะ โอเค มุดไปเลยน้อง แอบแอบแอบ มา ออกมา กินไข่เหรอ ตัวอ้วนนะ ตัวอ้วนนะ วิ่งช้านะ ถ้ากินไข่อ่ะ <laughs> กินแล้วตัวตุตะเลยนะ สวัสดี ซู ซู ไปไหนซู รอด้วย มีการปิดประตูใส่หน้านะ มันช่วยอะไรไม่ได้หรอก ตันแล้วนะ ทางตันแล้วนะ ไม่รอดแล้วนะ ทางตันแล้วนะ ทางตันแล้วนะ ซู โอเค ศพนอนเรียงราย เอาเหลือเจ้าตุตะตัวนั้นนะ เขาไปกินไข่มานะ คือไม่รู้กินแล้วมันดียังไงเหมือนกันนะ กินแล้วก็เดินช้า <laughs> น้องเราเองนี่นะ มาแล้ว จะปิดประตูใส่หน้าเหรอ ไม่ทันนะ บอกแล้วว่าไม่ทันนะ มันเดินช้านะน้อง เบะ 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 เข้ามาใหม่ก็เบะ โอเค หมดครับ หมดแมป โหดร้ายมากครับ เจ้า teddy พี่ไบร์ท <laughs> มา คราวนี้เป็น chapter ที่สี่ ลองเป็นผู้เล่นบ้าง Chapter four The Zoo We need to find your mom เราต้องหาแม่ของเธอนะ อันนี้น่าจะเป็นพ่อของเรานะครับ ที่เราเดินด้วยเนี่ย ตามเนื้อเรื่องอะ Maybe we can wait for her here บางทีเราน่าจะรอเธอที่นี่นะ โอ้ ดูสัตว์ต่างๆ เหล่านี้สิ โอ้ทำไมมันมืดขนาดนี้ เอาคุณแม่โดนจับขังเฉยเลย เข้าไปทำอะไรในนั้นนะคุณแม่ เฮ้ย เสียงอะไรเนี่ย โอ้เจ้า teddy โอ้โห อ้าว ไปแล้ว โอเค หา item ครับผม item จะอยู่ที่ไหนกันนะ ลองเล่นให้ผ่านสักที เออ ระวังนะเพื่อนโอ้ยหมีมันวิ่งไวนะ ปิดประตูใส่หน้า เบ๊ะอ่ะทางนั้นเดินไม่ได้นะ ยังปิดประตูอยู่ ประตูล็อก เออ เฮ้ยทำไมเขาวิ่งเร็วจังเลยอะมา พาวน พาวนครับ เก็บลาย เก็บลาย เก็บลายเล็กน้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งไวมาก ปิดประตูใส่หน้าครับ ชอกแชก <laughs> โอ้ยมันตามไวมาก โอเค รักษาระยะห่างไว้ รักษาระยะห่างไว้ พาวนครับ <laughs> เอาไปตีเพื่อน ไม่ใช่ความผิดเรานะ ไม่เกี่ยวนะ ต้องพาเปลี่ยนทิศบ้างนะ พามาทางนี้มาทางนี้ ระวัง ระวังน้อง อุ้ยเขามีการวางกับดักด้วยนะ การวางกับดักด้วย ตามเราไม่เลิกนะ ไป ยาวๆ ให้เพื่อนเราเล่นไปนะ เราก็พาเขาทัวร์อ้าหลบซ้ายไม่โดน <laughs> หลบซ้ายมันก็ไม่โดนสิเพื่อน ไปด้านนู้นบ้างไปด้านนู้นบ้าง เฮ้ยกุญแจสีเขียว เออ มุดได้ครับผม หลุดนะอย่างนี้หลุดนะ อ่า เราต้องไปเอากุญแจสีเขียวใช่ไหม ใช่ จื๊บกุญแจสีเขียวไปเปิดตรงไหนอะ โอเคไปหากุญแจ หาที่ไขกุญแจ นี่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 แป๊บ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  โอเค อันนี้กุญแจสีอะไรอะ สีทอง อ่า กุญแจสีทองไปไขตรงไหนเอ่ย หาก่อนนะ ในนี้ก็ไม่มีอะไร เฮ้ยอะไรอะ เฟือง ในนี้มีเฟือง ในนี้มีคนอึ โอเค กุญแจสีทองไขตรงนี้ หุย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 มีการดัก มีการดัก เฮ้ย เฮ้ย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  หมอนี่มันร้าย อาชืบอาชืบ อาชืบ วิ่งวนครับวิ่งวน เออ เออ เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มุ่งตรง มุ่งตรง เขาไปเอาของไม่ได้อ่ะ เขาเฝ้าอยู่ ปิดประตู เราต้องไปเอาเฟืองอ่ะ เอาไปเอาของตรงนี้ก็ได้ อ่า อันนี้เป็นลูกดอกนะครับ ไว้ยิงสตันเจ้า teddy ได้นะ สิบห้าวินาทีเลยนะ เล็งครับ เบบาเอ้ย ไม่โดนเหรอ เฮ้ย ไม่โดน มีการยิงไม่โดนด้วยหรือ โอเค ทางสะดวก เอามีคนเอาไปแล้วเหรอ มีแต่กุญแจสีน้ำตาลทิ้งไว้นะ เฟืองหายไป กุญแจสีน้ำตาลไว้ขายตรงไหนอะ ใครนี่ปะ ใช่เลย เราไปพาคุณพ่อออกมาก่อนช่ำเหียคุณพ่อ มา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  มานี่คุณพ่อ มาเร็ว พาคุณพ่อหลบหนีครับ ตาม ตามข้าพเจ้ามา ตามข้าพเจ้ามา โอเค คุณพ่อออกได้แล้ว อ้อเหลือกุญแจนะ กุญแจอยู่ไหนอะ อีกอันนึงอะ อืม ไม่รู้สิอยู่ไหนอะ อันนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่อ่ะ นี่ไขไปแล้วนะ มันจะไขไปแล้วนะ อ่า ประตูนี้ไขยัง ไขไปแล้ว อ่า เราจะออกไปได้ไงอ่ะ เหลือกุญแจอีกอันนึง อยู่ที่ใคร ขาดกุญแจอีกดอกเดียว เอา อันนี้เองนี่เอง bye bye จ้า teddy ไปแล้ว โอเค เยี่ยมมากครับ โอ้เข้า cutscene นะครับ Traumatic ending Your mom did not make it คุณแม่ออกมาไม่ได้เหรอ คุณแม่โดนขังเหรอ Mommy Daddy help พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยด้วย Quick over here มาเร็วมาตรงนี้แล้ว เจ้าหมีมันตามมาแล้ว โอเคตำรวจมาแล้วนะ ปึ้มปึ้มปึ้ม ลงไปนอน <laughs> คุยกับรากมะม่วงเลยเจ้าหมี คอขาดตายนะครับ เอ้า คุณแม่เป็นหมีเหรอ คุณแม่ทำอะไรลงไปเนี่ย เอ้า คุณแม่เป็นหมีเฉยเลยครับ เป็นงั้นไป จบแบบหักมุมกันเลยนะครับเนี่ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ chapter ที่ สอง กับที่ สาม พี่ไบร์ทจะเอาไว้เล่นในคลิปถัดๆไปนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ByLightCH Channel กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ